สวัสดีนะคะ สวัสดีนะพี่เอามาอัพต้นไม้ให้นะคะ สวัสดีกันทักทายกันด้วยหลักทรัพย์สีทองนะ หลักทรัพย์สีทองฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ หน้ากระถาง10 นิ้ว up นะ11 นิ้ว up เลยนะพี่เอาบอกให้ใส่หน้ากระถาง11 นิ้ว up เลยนะ สีแบบนี้เลยนะ ฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่120 บาทนะคะ120นะคะ120นะ หลักทรัพย์สีทอง ฟอร์มใหญ่ๆ สีเปิดๆนะคะ สวยๆนะ หลักทรัพย์สีทองนะคะ หลักทรัพย์สีทองนะ สีเปิดสวยมากนะคะ แล้วก็ฟอร์มดีด้วยนะ หลักทรัพย์สีทองนะ สีทองเลยนะคะเดี๋ยวขอที่120นะคะ120นะคะ สวยๆเลยนะคะ120 บาทนะคะ120นะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก สีเปิดได้อย่างสวยเลยนะคะ หลักทรัพย์สีทองนะคะ หลักทรัพย์สีทองนะ สวย ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่ากำไลทองกำไลทองนะกำไลทองมีแต้มสวยๆนะกำไลทองนะ กำไลทองนะคะกำไลทองนะกำไลทองสวยๆแบบนี้เลยนะ พี่เอาขอที่120นะคะสำหรับกำไลทองนะกำไลทอง120 บาทนะคะ120นะ ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะ120ทับ จำทับหมายเลขได้เลยนะคะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่2 120 บาทนะคะ120นะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่3นะคะ ต้นที่3นะ ต้นที่3 120 บาทนะคะ120 บาทนะคะ กำไลทองสีเปิดสวยๆเลยนะคะ ต้นที่4นะคะ ต้นที่4นะกำไลทองนะคะ120 บาทนะ พี่เอาฟรีค่าส่งให้นะฟรีค่าส่งให้นะคะ รับ3ต้นฟรีค่าส่งให้เช่นเคยนะ1 2 3 4นะคะกำไลทองนะคะ สีเปิดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ120นะคะ ชอบต้นไหนบอกพี่ได้เลยนะ ชอบต้นไหนบอกได้นะ ต้นนี้เป็น น้องมีชื่อว่า สุขสมใจปองนะ สุขสมใจปองฟอร์มนี้นะ พี่เอาขอที่ สวยๆเลยนะ ใบห่อด้วยนะคะพี่เอา เนี่ยเปิดใบให้ดูเลยนะ ต้นนี้นะคะพี่เอาขอที่190 บาทนะคะ สุขสมใจปองฟอร์มใหญ่ๆนะคะ190 บาทนะคะ สุขสมใจปองฟอร์มใหญ่นะคะ190นะคะ190นะ ใบใหญ่ๆฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ190 บาทนะคะ สุขสมใจปองนะ190 บาทนะคะ190นะ สวยๆเลยนะคะ สีใหญ่ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ 190/1นะคะ ดูต้นหนึ่งนะคะ 190/2นะคะ 190/2นะคะ สุขสมใจปองนะคะ สุขสมใจปองนะ190 บาทนะคะ190นะคะ สวยๆสีเปิดๆเลยนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็นทรัพย์มงคลส้มนะทรัพย์มงคลส้มเบี่ยวขอที่260นะทรัพย์มงคลส้ม260 บาทนะคะ260นะทรัพย์มงคลส้มนะ260 บาทนะคะ260 บาททับ1นะคะ260 บาททับ2นะคะพี่อามี2ฟอร์มนะ ฟอร์มที่1นะคะ แล้วก็ฟอร์มที่2นะ เหมือนกันนะคะ หน้าตาเขาเหมือนกันนะคะพี่อามี2ฟอร์มนะคะ ชอบต้นไหนก็ บอกพี่ได้นะ260 บาททับ1นะ260 บาททับ2นะคะ ต้นนี้เขาไม่มีดอกนะ ต้นที่1เขาจะไม่มีดอก แต่ว่าต้นที่2เขาจะมีดอกนะคะ ไปต้นถัดไปกันต่อ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นคำคูณส้มนะคำคูณส้มเบียร์ขอที่190นะคำคูณส้ม190/1นะคะ คำคูณส้ม190 บาทนะคะคำคูณส้ม คำคูณส้มนะคะ190/1นะคะ190/2นะคำคูณส้ม190 บาทนะ190/1นะคะ แล้วก็190 บาททับ2นะคะ พี่เอามี2ต้นนะคำคูณส้มนะคำคูณส้มนะ น้องสีส้มนะส้ม ส้มแบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะ ต้นที่1นะคะ แล้วก็ ต้นที่2นะคะ คำคูณส้มนะ ไปต่อกัน ไปต่อกันด้วยตรีเพชรนะ ตรีเพชรไปเอาขอที่260 บาทนะ ตรีเพชร260นะคะ ตรีเพชร260 บาทค่ะ ตรีเพชร260 บาทนะ ตรีเพชรฟอร์มที่1นะคะ ฟอร์มที่1นะคะ ตรีเพชรนะ สวยๆเลยนะคะ260 บาทนะคะ260 บาทเท่ากันนะ แล้วก็ตรีเพชรฟอร์มที่2นะ ตรีเพชรนะคะ ฟอร์มที่1แล้วก็ฟอร์มที่2นะคะ260 บาทเท่ากันเลยนะคะ ตรีเพชรนะคะ ไปต้นถัดไปกันนะคะ ต้นถัดไปนะเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆ ต้นนี้นะคะเป็น กุมารทองเรียกทรัพย์นะ กุมารทองเรียกทรัพย์ด่างนะ กุมารทองเรียกทรัพย์ด่าง กุมารทองเรียกทรัพย์ด่างนะคะ กุมารทองเรียกทรัพย์ด่างนะ พี่เอาขอที่160 บาทนะคะ กุมารทองเรียกทรัพย์ด่างนะคะ160 บาทนะคะ160 บาทนะคะ กุมารทองเรียกทรัพย์นะ160 บาทนะคะ160นะ160 บาทนะคะ160 บาททับ1นะคะ160 บาททับ2นะ ต้นที่2กับต้นที่1นะคะ กุมารทองเรียกทรัพย์ด่างนะ แบบนี้เลยนะคะ ด่างด่างด่างลายหินอ่อนแบบนี้เลยนะ นี่ด่างแบบนี้เลยนะคะ160 บาทนะคะ160 บาทต้นที่1พี่ดูด่างความด่างแล้วนะ แต่ต้นที่2ใบก็จะมากกว่าแล้วก็ด่างแบบนี้เลยนะคะ ด่างแบบนี้ทุกต้นเลยค่ะ ด่างแบบด่างสีทองเลยนะต้นนี้ด่างเหลืองเลยนะคะ กุมารทองด่างนะ160 บาทนะคะ160 บาทนะคะ กุมารทองด่างนะ ต้นที่1แล้วก็ต้นที่2นะคะ ไปต้นถัดไปกัน มาต่อกันด้วยกุมารแดงนะ กุมารแดง กุมารแดงฟอร์มนี้นะพี่ขอที่120นะ กุมารแดง120 บาทนะคะ120นะ กุมารแดง120นะคะ กุมารแดง120 บาท กุมารแดง120นะคะ กุมารดำก็120นะคะ กุมารดำ120นะคะ กุมารดำนะ สำหรับร้านค้านะเขาว่าถ้าเอาไปเลี้ยงคู่กันเนี่ย จะเป็นมงคลมากเลยนะคะ ช่วยเรียกลูกค้านะ เป็นเมตตามหานิยมด้วยนะคะ กุมารแดง กุมารดำนะ กุมารทอง ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นมหาเศรษฐีนะ มหาเศรษฐีฟอร์มกอนะพี่แอ๋วขอที่150 บาทนะ มหาเศรษฐีฟอร์มกอ150 บาทนะคะ อย่างสวยเลยนะคะ สีส้ม สีแดงส้มเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีเหมือนต้นไม้พลาสติกเลยนะคะ สีแดงส้มแบบนี้เลยนะคะ มหาเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีนะ150 บาทนะคะ ฟอร์มกอ150ค่ะ ฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะ150 บาทนะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็น10กะรัตนะ ฟอร์มใหญ่แบบนี้เลยนะ10กะรัตสีเปิดๆเลยนะพี่ขอที่150 บาทนะ10กะรัต150นะคะ150ค่ะ10กะรัต150 บาทนะคะ150นะ10กะรัตนะคะ10กะรัต150 บาทนะคะ150ค่ะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นคำคูณแดงหรือคำคูณชมพูนะ ต้นนี้มีฮาร์ปด้วยนะ เนี่ยใบนี้มีฮาร์ปนะ ต้นนี้พี่เอาขอที่150 บาทนะคำคูณแดงหรือคำคูณชมพูนะคะ150 บาทนะคะ150 บาทค่ะ150 บาทนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็น10กะรัตเอ้ยเป็น9กะรัตนะ9กะรัตนะ9กะรัตฟอร์มนี้นะเป็นไม้ค่อนข้างหายากนะ9กะรัตฟอร์มนี้เปียขอที่150 บาทนะ9กะรัต150 บาทนะคะ150นะคะ9กะรัตค่ะ9กะรัต150นะคะ150นะคะ ไปต้นถัดไปกันต่อนะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าซันดอปนะซันดอปซันดอปซันดอปสีทองทองนะ สีเขียวทองนะ เขียวไพลหรือว่าเขาเรียกนะ พี่เอาขอที่120นะซันดอป120นะคะซันดอป120ซันดอป120 บาทนะคะ120นะซันดอปนะคะซันดอป120นะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นลูกเบนะ เบชมพูนะ เบชมพูฟอร์มสองต้นในหนึ่งกระถางด้วยนะ ลูกเบนะ สวยมากเลยนะ ลูกเบชมพูนะคะ ลูกเบพี่เอาขอที่ 230 บาทนะ ลูกเบนะ ลูกเบยอด2ต้นคู่นะ230 บาทนะคะ230 บาทนะคะ ลูกเบชมพูนะ230 บาทค่ะ ลูกเบ230 บาทนะ230ค่ะ ลูกเบ230นะคะ สวยๆเลยนะ ลูกเบชมพูนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า เพชรไพลินนะ เพชรไพลิน เพชรไพลินฟอร์มนี้พี่แอ๋วขอที่120นะ เพชรไพลิน120นะคะ120 บาทค่ะ เพชรไพลิน120นะ เพชรไพลิน120นะคะ120นะ เพชรไพลิน120นะคะ120นะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ประกายเพชรนะ ลูกไม้ประกายเพชรนะ ฟอร์มกอเลย